สวัสดีค่ะทุกคนพี่บุ๋มนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของน้าโบนะคะน้าโบนั่นก็เป็นน้องสาวของบุ๋มเองนะคะ นี่เลยวันนี้เราก็จะไปเซอร์ไพรส์นะคะ เอาเค้กไปเป่าแล้วก็ให้ของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งบุ๋มไม่เคยให้อะไรของเขาเลยเนาะก็ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่จะมีอะไรให้แล้วก็มีเค้กไปเป่าให้นะคะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ
โซ่สมุดครับวันนี้เราจะมาเป่าเค้กนะครับ
ครับที่บอกเค้กให้ใครครับ
ให้นโบครับ
เอามาดูใกล้
และก็มีเทียนด้วยนะครับ
ๆค่ะเอามาดูตรงนี้
ต้องทำยังไงลูก
เป่าครับ
วันนี้วันนี้วันอะไร
วันเกิดนโบครับ
โอ้
ไหน
เทียนออกก่อน
น่ากินจังอ่ะ
มีไฟแช็กไหมอ่ะเอาไฟแช็กกับปูไงปูไงอันนี้ใช่ไหมโอ้ยหลุดแล้วตูดมันน่ะ
ปูไม่ได้ติดอะไรมา
ให้ซูมปากอันนึงแม่
มีโบโบ
สู้ๆนะเสียบเอียบ
อ่าเดี๋ยว
อ้าวข้าง
เราเสียบเอง
ไม่มีไฟแช็กเดี๋ยวไปยืมไฟแช็กได้ยัง
ลง
ยิ้มอะไร อ่ะ
เอา
อ่าแล้ว
Happy birthday
ต้องการออกเปล่า อ่ะอ่ะอ่ะร้องเพลง
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you ป้าร้องเลย
มันเกิดใคร
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบไหม
Happy birthday
Day to you อะไรนะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
บอกให้นโบอธิษฐานก่อน
ขอให้นโบมีความสุขครับ
ครับให้นโบอธิษฐานก่อน ให้บอกนโบอธิษฐานหน่อยครับ
แล้วพออธิษฐานอยู่
น้ำน้ำอะไรครับนโบ
อ่าซูมเอาเล่มนี้
อ่าคนละเล่มกันนะโบเออตบมือ
อยากกินไหม
กิน
อ่า
ขอบคุณ
คุณครูคุณครูมีของขวัญให้นะอ่ะ
ค่ะ
เอาของขวัญให้นโบ
นโบมาของขวัญให้นะโบ
ให้นโบแกะดู
ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิดนะครับบอก
วันเกิดนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ใครเป็นคนซื้อ
อืมน่าจะสู้
ไม่ไม่ปูที่น่าจะปูแม่ลูก
สวยไหมสวยไหมคะนโบสวยไหม
สวยครับ
สวยค่ะใส่หน่อย
นโบใส่ดู
ใส่ได้หรือเปล่า
อะไรที่มันบอกอะไร
อะไรเนี่ย
แล้วมันจะขาด
ใช่ป่ะ
มันจะใส่ได้ไหมล่ะ
บอกคุณขายน่าจะปูอ่ะ
น่าจะซูมมั้ง
ไหนช้อน
โอเค โอเคบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายบ๊ายบายครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปก่อนนะครับ